ที่เวโดมภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากครับวันนี้การชิงชัยกันทั้งหมด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนในวันนี้ผมก็จะมาพา
12 ขอไปนะครับ 16 เหรียญทอง ที่สำคัญสำคัญก็คือ
ให้กับท่านผู้ชม
การแข่งขัน time trial 1
รู้จักกับหลอดไฟตัวนี้ครับ
กิโลเมตรนะครับรุ่นประชาชนหญิงนะครับที่1เนี่ยอภิสราศรีมงคลนะผ่านทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ 33 นะทีมกลาง
หลอดไฟที่เราใช้แล้ว ทิ้งนะครับ ที่เราใช้อยู่กันประจำ
9นะครับ
เดี๋ยว
ก็ทำลายสถิติตัวเอง
จะ ผมฟังวิทยุนะครับ
นะที่ทำไว้ในสนามที่2นะครับ1นาที 17.67
หลักการแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิด ฟังไปด้วย
ได้แชมป์ในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีด้วยนะครับ
หลักการแล้วมันจะมี
สำหรับทางด้านของอภิสราศรีมงคลนะครับขณะที่ประเภทชายนะ time trial 1 กิโลเมตรี่รุ่นประชาชนชายที่1ก็เป็นทางด้านของ
หลอดข้างในนะฮะ น เป็น พลาสติกนะครับ
ธรเศรษฐาดามานะผ่านทีมชาติไทยชุดซีเกมเหมือนกันนะคว้าแชมป์ไป 1 นาที 07 วินาที
ที่ ทำให้ แสงมัน กระจายดีนะครับข้างในก็จะเป็นขุ่นๆ
นะที่2สุภกิจโนใหม่นะจากก็ได้สัญชาติตุรกีนะครับ
ตัวนี้ครับ นี่จะเป็นหลอดเล็กๆนะครับ
พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับสำหรับวัน
หลอด LED เล็กๆนะครับ
แข่งขันในวันพรุ่งนี้ 7:30 น.นะครับ22 มิถุนายนนะเริ่มชัยกัน
นี่ ดูก่อนนะ
ครับชัยกันถึง29
อุปกรณ์
เนี่ยฟุตบอลเยาวชนตั้งแต่เช้านะ
โอ้โหขออภัยด้วยนะฮะ ขออภัย
ไปเล่นบอลด้วยซ้ำแล้วก็ไปเชียร์จักรยานด้วยนะจักรยานคู่
ด้วยนะครับ อุปกรณ์ บนโต๊ะผมเนี่ยอาจจะรกนิดนึงนะครับเพราะต้องขออภัย
ชนะเลิศแห่งประเทศไทย ช่วยแข่งขัน
อันนี้ก็เป็นซองใส่
ครับ จากนั้นบ่าย
ซองจิ้มซิมนะครับ
3นะครับก็ นะฟุตบอล
ผมก็จะเก็บไว้ในนี้นะครับ
ของประเทศไทยที่ไทยกองหน้าฟอร์มแรงของเมืองทองยูไนเต็ดเดินทางไปสู่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ
จุดตัวที่เสียล่ะครับ
เพื่อร่วมทีมจูบิโลอิวาตะใน
จะเป็นตัวนี้
ไทยลีก2ด้วยสัญญายืมตัว 11 เดือนนะครับ
โฟกัสก่อน
ก็ออปชั่นนะอาจจะมีในอนาคตด้วยนะครับก็ใจให้กับปรเมศ
นี่นะครับ
อาจวิไลครับน้องฟองนะครับก็
สองอันนี้นะครับ ที่เขาเสียอยู่
พัก ต้าเทหายจากสนามซ้อมสนามของจูบิโลอิวาตะแค่ 3 กิโลเอาแล้วครับไปตรวจร่างกาย
นะฮะ ตอนนี้เขาเสียอยู่นะครับ ผมจะยืดไฟไปหน่อยนะ
แล้วก็ไปสร้างประสบการณ์กับจูบิโลอิวาตะไว้ลงสนามด้วยนะครับน้องฟองวรเมธอาจวิไลนะครับ
นะครับ ไม่ได้ไอ้นี่มาก
เรื่องของฟุตบอลนะครับ
โอเคนะครับ ผมก็จะให้เขาโฟกัส
ก็ข่าวฟีฟ่านะครับ
ด้านบนนะครับ ที่มันเป็นสีเงินทองทองนะครับผมได้
ฟีฟ่าเมื่อวานนี้บาเยิร์นมิวนิกชนะครับ
ใช้ครีมนะครับ
ชนะที่แบบ
ผมใช้
แต่
ครีมนะครับ
ได้ยิ้มนะได้ยิ้มนะครับชนะคู่ต่อสู้ไป เชลซีเนี่ย
แกะออกไปนะครับ
แพ้ฟลามิงโก้1-3
สำหรับใครที่
นะ
เคยที่
จากก่อนด้วยจากไปโลเนโตแต่ว่าฟลามิงโก้ได้ประตูจากบูโน่เอเก้ดานิโลนะครับ
ใช้ไฟเสียนะครับ แล้วทิ้งนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ยังมีประโยชน์และใช้งานอีกได้อยู่
แล้วก็ ชัยจากวอเลนยานะครับ
ครับเพราะว่า
ก็
หลอด
โดนใบแดงด้วยครับนะครับจากนั้นแต่เชลซีแพ้ฟลามิงโก้
LED ข้างในยังไม่ เสียยังไม่ครบนะครับ
นะครับ
จริงๆแล้วผมก็ไว้ด้านนอก
ทางด้านของเบนฟิก้านะครับชนะออกแลนด์ซิตี้ 6-0 นะครับ
บ้านนะครับอันพอดีมัน
แล้วก็
เสีย
บาเยิร์นชนะโบก้านะครับชนะโบก้า
หลายวันแล้วล่ะนะครับ ก็เลยเอามาดูก็ปรากฏว่า
2-1 แฮร์รี่เคนได้ยิงด้วยนะ
หลอดไฟ
ครับแฮร์รี่เคนนะครับก็ประตูชัยชนะจากไมเคิลโอลิเซ่นะครับ
ขาด 2 ตัว แล้วผมเปิดเครื่องบัตรกรีไว้แล้วนะครับ
บาเยิร์นนะครับปิดท้ายด้วยใครเป็นแฟนของ BG นะครับ BG จัดฟุตบอลการ
ผมก็จะวางไว้ก่อน
บอลรอบของอุ่นเครื่อง3นัดนะครับ
เปิดดังนิดนึงนะครับ
นะ
ขออภัยด้วยนะ
จัดฟุตบอลอุ่นเครื่อง3 นัดนะครับให้แฟนๆได้รอและก็ได้เจอกันกับแฟนๆของ
แต่ผมชอบฟัง นะครับ
BG นะครับก็มี2ร กรกฎาคมเจอมหาสารคามที่จังหวัดมหาสารคาม 6 กรกฎาคมเจอกับขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่นแล้วก็
นิดแป๊บเดียวครับ ไม่ยาก
3 สิงหาคมเจอกับสงขลาที่สนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาแฟนบีจีนะครับ
นี่นะ
12 16 แล้วก็ 3 สิงหาคมไปเชียร์กันนะครับสำหรับฟุตบอลบีจีปทุมนะฮะร่วมกับบีโอจัดการแข่งขันช่วงของปรีซีซั่นทัวร์
ผมแตะตะกั่วก่อน
2525 นะครับ 12 กรกฎาคมเจอมหาสารคาม
นี่
16 กรกฎาคมเจอขอนแก่นและ 3 สิงหาคมเจอสงขลา FC ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะครับและหมดเวลาวันนี้เวลาหมดแล้วผมทัศนนท์ชูเมืองและทีมงานทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
อันนี้เสียงคุณพินโยรุ่งสมัยของคุณอาบุญมา ของคุณอาพินโยรุ่งสมัยนะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วนะครับ 19:59 นาทีนะครับ ผมเพิ่งมีเวลาแล้วไปหยิบมาที่ หน้า นะครับ โอเค ผมจะครอบแล้ว
เวลา 20 นาฬิกา
เดี๋ยวเราไปที่ตรงนู้นกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาเปิดสวิตช์กันก่อนนะครับ เปิดแล้วนะ ก็จะเดินไปที่บริเวณ ที่เราจะเปิดนะครับ เราอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ฮะ เป็นป้ายนะครับ ก็มีไฟโซลาร์เซลล์ของยี่ห้อ Modi XML Solar เดี๋ยวเราเปิด โอ้ยสวม หมุนเข้าไปนะครับ ติดไหมนะ โอเค ติดแล้วนะครับ ความสว่างก็จะ น้อยลงนะครับ เพราะว่า มัน ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค สุดยอด สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอช่องทางนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสแกน LINE Open Chat เพื่อจะไม่พลาดเป็นเพื่อน ใน LINE Open Chat กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ